นี่จัดเต็ม
แนะนำตัวลูกแนะนำตัว ลูกเต้าเหล่าใคร แนะนำตัวชื่ออะไรลูกใคร
สวัสดีครับผมชื่อ ปลายฟ้าครับ ชื่อ
ยิงอ้วนใหญ่แหละ
แม่แม่ปุ๊กลูกแม่ปุ๊กครับ
แม่ปุ๊กอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูสิ
อยู่
อ๋อแม่ปุ๊กเป็นโฆษกอยู่นี่ใช่ไหม ใครออกแบบการแต่งตัวให้
แม่ครับ
แม่อีกแล้วนะครับแม่ดันอีกแล้วครับอ้าว ต่อไปใครน้องอะไรครับ
สวัสดีครับผมโอบครับ
โอบ
ลูกแม่บนครับ
ไหนแม่บน แม่บนมาเต็มที่เลยนะครับ ชื่ออะไรครับ ใกล้ๆไมค์ อ๋อมาตรงนี้มาตรงนี้กระเถิบมาตรงนี้มันไม่ดัง อะไร
บูรณะ
ผู้ชนะพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อจักร
พ่อชื่อจากไหนพ่อ โอ้พ่อเชียร์เต็มที่เลยอ้าวอีกคนหนึ่งลูกมา
ชื่อฟิลครับ มากับ
ลุงเบิร์ต ลุงเบิร์ตส่งตัวแทนมานะ แล้วยังไงต่อคุณปุ๊ก
เดี๋ยว จำหน้าค่าตากันไว้นะคะ ว่าจะให้รางวัลคนไหนนะคะ เด็กผู้ชาย5คนนี้จะอยู่ในรอบนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ พวงมาลัยเก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เราแนะนำตัวค่ะ อีกรอบหนึ่งคือรอบตัดสินนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีพวงมาลัยไปแจกตามโต๊ะใช่ไหมครับแล้วก็จะให้ลุงลุงป้าป้านะอาทั้งหลายเนี่ยมาให้พวงมาลัยว่าถูกใจเด็กหลานๆคนไหนแต่งตัวแหมเข้าท่าเข้าทางเป็นคาวบอยได้ดีมากเลยนะครับก็
อ่าฮะ
เล็งๆไว้นะครับรอบนี้มี5คน
โอเคขอบคุณมากเลย
คือเดี๋ยวอธิบายก่อนว่า5คนนี้มาจากไหนนะครับเราจะมีแบบฟอร์มแบบนี้ไปให้บรรดาผู้ทรงคุณวุฒิ
แมวมองแมวมอง
ผู้มีสายตาเฉียบแหลม นะสายตายาวไกลเพราะว่าอายุมากเนี่ย ให้กรอกว่าเด็กคนไหนแต่งตัวคาวบอยที่สุดเลยนะ รวมคะแนนกันแล้ว5คนนี้ได้คะแนนเยอะกว่าเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ลงได้แล้วใช่ไหม
ได้รับการคัดเลือกมาลงไปได้แล้วนะคร
ลงไปได้แล้วลูกลงไปก่อน
ับขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
ปรบมือให้หลานๆหน่อยกำลังใจหน่อยครับลุง
ต่อไปเป็น